สวัสดีคนรักน้องแบลแล้วก็สวัสดีพี่แฟนหมัดมวยที่เด็ดสีนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆพักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวยนะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป แอด ไอ ดี ไลน์มาค่ะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค สองสี่ มีแอดนำหน้านะคะ พักยก ยี่สิบสี่ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้นะคะ ก็มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตี ขออนุญาตทวนโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คู่ที่หนึ่งชายสี่โชติบางแสน เจอกับปานดำสวนน้ำทานคีรี คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ และคู่สองเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ เจอกับสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ และคู่สามรองคู่เอก เวนอมลักกี้บันเทิง เจอกับเชิงเอกกำนันจิรวัฒน์คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ และคู่เอกของรายการ เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ เจอกับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ขอบคุณรูปภาพสวยๆ และข้อมูลดีๆจากเพจมวย ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ
คู่ที่หนึ่งชายสี่โชติบางแสนเจอกับปานดำสวนน้ำทานคีรีคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะ มารู้จักมุมแดงนะคะ ชายสี่โชติบางแสนวันนี้อยู่มุมแดงนะคะ มาทวนประวัติน้องอีกสักรอบนะคะก็คุณหน้าคุณตาดีอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะเป็นมวยมาจากลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ การผ่านมวยค่อนข้างดีนะหนึ่งร้อยครั้งเป็นมวยขวามวยเข่านะคะทำการฟิตซ้อมที่วอสุขสันต์จังหวัดเพชรบูรณ์น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลเวทที่น้องชกลูกเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์นะ ก็เจ้าชายสี่วอสุขสันต์หรือชายสี่เครื่องครัวเทอร์โบช้างนะ ก็คนคนเดียวกันนะคะ หรือเจ้าชายสี่สอเพชรจำรัดนะคะ
สไตล์การชกนะเป็นมวยขวามวยเข่านะ วงในล็อกรัดปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ ข้อแขนแข็งแรง ร่างช่วงชกดีวงในมีศอกสวนอันตรายนะ เข่าในเหนียวหนึบหนับนะคะ ก็ระยะประชิดตัวนี่มีวินาทีทองให้ลุ้นตลอดนะคะ มีหมัดศอกแรงอันตราย ก็ดูจากฟอร์มการชกของน้องมีทั้งชนะน็อกและแพ้น็อกบ่อยๆ แสดงว่าน้องมีลำหักลำโค่นนะ สามไฟต์ล่าสุดของน้องนะ เคยชนะคะแนนเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินที่ศึกอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์ แล้วก็เดือนสองปีหกเจ็ดนะก็มาชนะน็อกยกสองเจ้าเสือภูเขาเพชรชมพูนะที่ศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยนะล่าสุดเดือนสามปีหกเจ็ดนะก็มาชนะน็อกยกสี่เจ้าโปเกมอนสิทธินายกอนงนะคะที่ศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยก็ตามคลิปข้างต้นที่หนูเอามาให้ดูนะคะก็ มีศอกสวนอันตรายนะ สับศอกเข้าไปก็ มีวินาทีทองให้ลุ้นนะระยะประชิดตัวนี่ได้ลุ้นตลอดนะคะ
คู่ต่อสู้ก็ฟอร์มการชกก็จอมน็อกเอาท์อีกคนนึงนะคะ ปานดำสวนน้ำทานคีรีนะ รูปร่างช่วงชกนี่ หุ่นดูดีเหมือนเหมือนกันนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยมาจากกระบี่นะ การผ่านมวย เจ็ดสิบ ครั้งน้อยกว่านิดหน่อยนะคะ ก็เป็นมวยเข่ารูปร่างช่วงชกสูงยาวมา พร้อมกับมวยเข่านะ ก็ตรงตามตำรานะทำการฟิตซ้อมที่สวนน้ำทานคีรีจังหวัดกระบี่นะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโล เวทที่น้องชกแล้วเกี่ยวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทของเขานะ ก็ชกที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ ไลฟ์สไตล์การชกนะ จากรูปร่างช่วงชกก็เป็นมวยเข่ามีหมัดศอกสวน ออกได้อันตรายทุกดอกนะคะ ก็มีเข่าโยนยาวนะคะ ตามรูปทรงของเขานะ เวลาชกกับคู่ต่อสู้ตัวเล็กกว่าก็มีโอกาสลุ้นสูงนะคะ ก็ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะ มีหมัดหนักแรงออกสวนได้ตลอดเวลาสลับกับ ร่างนะ มีเข่าในเหนียวหนึบหนับนะคะ ก็มองว่า เวลาชกกับใครนะ ไม่เสียเปรียบนะคะ แล้วก็ เชิงการชกเป็นมวยเข่านะ แต่มีหมัดศอกออกสวนบวกได้ตลอดนะคะ ฟอร์มการชกก็มีชนะน็อกบ่อยๆนะคะ ก็มีแพ้น็อกบ้าง ก็มองว่ามวยคู่นี้นะ มีโอกาสหล่นร่วงไม่ครบยกนะคะ มาดูสามฟอร์มล่าสุดของน้องนะคะ มุมน้ำเงินวันนี้จะเป็นเจ้าปานดำนะคะ ก็ช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดขึ้นมานะ ก็ไร้พ่ายนะคะ ก็ได้ชื่อได้ยินชื่อมาช่วงนี้นะคะ ก็กำลังสดนะคะ แป๊บเดียวได้มาชกช่องเจ็ดแล้วนะคะ สามฟอร์มล่าสุดของน้องนะ ก็เคย ชนะน็อกยกสี่เจ้านินพลันชัยนะ ที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์เมื่อเดือนสิบสองปีหกหก เดือนหนึ่งปีหกเจ็ดก็มาชนะคะแนนเดชภูผาโชติบางแสนที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์เดือนสองปีหกเจ็ดนะ ก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าแสงศักดาบอยท่าฉางนะ ที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ล่าสุดเดือนสามปีหกเจ็ดนะคะ ก็มาแพ้คะแนนสายนาทีสอรุ่งโรจน์นะ ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะ หนูมองว่าแพ้สายนาทีนี่มองว่าไม่เสียของนะ เพราะว่าสายนาทีช่วงหลังๆนะคะ เขาไปซ้อมที่ พี เค เนาะ เขาก็ฟอร์มสดแข็งแกร่งแข็งแรงชนะ รวดเหมือนกัน แพ้คะแนนสายนาทีมองว่า ไม่เสียของค่ะ คู่นี้นะเป็นมวยสไตล์มวยเข่านะ ก็รูปร่างช่วงชกคล้ายๆกันส่วนสูง รูปร่าง ก็สไตล์มองรวมๆแล้วก็ทรงเดียวกันนะคะ เป็นมวยเข่านะ คนนึงเป็นมวยขวามวยเข่าอีกคนนึงเป็นมวยเข่าอาชีพนะ ก็มีหมัดศอกออกสวนได้ตลอด มีวินาทีทองให้ลุ้นทั้งคู่นะ คู่นี้มองว่าอาจจะไม่ครบยกนะคะ เดี๋ยวขอสืบดีๆก่อนแล้วกัน แล้ววันเสาร์ค่อยมาฟันธงค่ะ วันนี้ออกชอบไปก่อนที่มุมแดงนะ ชอบไปที่ชายสี่นะ เป็นมวยขวา มวยเข่าดูหลากหลายกว่านะคะ ครบเครื่อง จะเอาชนะมวยเข่าอย่างเจ้าปานดำได้นะ คู่นี้มีวินาทีทองให้ลุ้นทั้งคู่นะคะ โอกาสไม่ครบยกสูงค่ะ เดี๋ยววันเสาร์ค่อยมาฟันธงอีกที วันนี้ชอบไปที่แดงก่อนแล้วกัน คู่ที่สองเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่เจอกับสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์
มารู้จักมุมแดงนะคะ เจ้าเพชรประภาพรสอเดชพันธ์นะก็คุณหน้าคุณตาดีนะคะ เป็นนักชกอายุ สิบเจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะ รูปร่างดีนะ เป็นมวยมาจากห้วยกระเจ้า จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ การผ่านมวย หกสิบ ครั้งนะ เป็นมวยเข่ามวยฝีมือนะ ทำการฟิตซ้อมที่สอเดชพันธ์ น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้า กิโลนะคะ เวทที่ชกลูกเก่งของน้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์นะคะ ก็เป็นเจ้าเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่หรือเพชรประภาพรสอเดชพันธ์นะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกัน เป็นมวยเข่าอาชีพนะ เข่าในเหนียวหนึบหนับนะคะ รูปร่างช่วงชกได้สัดส่วนนะคะ ตรงตามตำราเป๊ะเลยนะ มีหมัดศอกออกได้ตลอดนะคะ ก็ดูผสมผสานกันแล้วเป็นมวยเข่าก็มีอย่างอื่นหลายๆอย่างผสมผสานด้วยนะคะ ก็ตามรูปเกมเลยค่ะ ก็ออก ออกได้ตลอดนะคะสำหรับอาวุธ ช่วงชกการเป็นมวยการวางมวยนะคะ
ดูจากคลิปนี้นะคะ ก็เจ้าเพชรประภาพรก็เป็นมวยเข่านะ เป็นมวยเข่าฝีมือนะ ก็มีเข่าโยนยาวนะคะ วงในคล้องล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นนะคะ ขยันออกอาวุธ แต่มองว่าเวลาถูกหมัดอัปเปอร์คัตเข้าลำตัวนะ เหมือนน้องจะแบบ เก็บอาการให้หนูเห็นนิดๆนะคะ มองว่าโดนเข้าลำตัวจะมี จะมีแบบเห็นนะอาการให้เห็นนิดๆนะ เห็นนะ จะมีแบบว่าโค้งโค้งเหมือนกับว่า จุดอ่อนน้องน่าจะอยู่ที่ลำตัวนะ
ปี หกหก เป็นปีทองของน้องนะคะ ก็ฉายไว้สวยงามนะคะ มาดูสามฟอร์มล่าสุดของเพชรประภาพรนะคะ ก็เมื่อเดือน สิบเอ็ด ปี หก นะ เคยชนะคะแนนชายสี่โชติบางแสนที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ เดือน สิบสอง ปี หก ก็มาชนะคะแนนลดบทนายกเอท่าสารานะคะ ที่ศึกอมรินทร์ เดือน สอง ปี หกเจ็ด นะคะ ก็มาชนะน็อกยกสองเจ้าศักดิ์นะคะ อบจนครพนม แล้วก็ เดือน สามล่าสุดนะคะ ก็มาชนะเจ้าเอาชนะเจ้าเด่นสยาม เหลี่ยมทวัฒน์เหลี่ยมธนวัฒน์ไปได้อย่างเบ็ดเสร็จสูสีนะคะ ก็ได้ชัดเจนแล้วก็สวยงามนะคะ บนเวทีเจ็ดสีถึงสองไฟต์นะ ก็ตามคลิปที่หนูเอามาให้ดูนะคะ ก็ไฟต์แรกนะที่มาโชว์ไว้ก็ชนะเจ้าศักนาคาได้อย่างสวยงามนะคะ ไฟต์นี้นะก็ มองว่าชกกับนักชกรุ่นพี่นะกระดูกดีนะคะ แต่ว่าฉายไว้ทีเดียวนะ เอาชนะน็อกได้อย่างสวยนะ แต่ว่าหนูมองว่าไฟต์ล่าสุดนะมาชนะมาชกกับเจ้าเด่นสยาม หนูมองว่าเบียดเสียดสูสีกันนะคะ หนูมองว่าออกใครก็ได้นะ ถ้าสมมติเจ้าเด่นสยามเดินอีกสักนิดสักหน่อยนะ หนูมองว่าออกน้ำเงินก็ได้นะคะ ก็มองว่าเอาชนะเจ้าศักดิ์นาคาได้สวยกว่าไฟต์นี้นะ ไฟต์นี้ดูเบียดเสียดสูสีนะ ออกเข่าได้ไม่ค่อยไม่ค่อยคมชัด ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไฟต์ที่ผ่านมานะ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ หนูมองว่าน้องเขาออกเข่าได้เบาๆ ไม่เหมือนไฟต์แรกๆที่มาฉายไว้ที่ย้อนฟอร์มไปนะ ดูแบบจัดจ้านนะคะ ดูเก๋าเกมนะ
มาดูคู่ต่อสู้นะเจ้าสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์นะก็คุณนักคุณตาดีเป็นนักชกอายุสิบแปดปีนะรุ่นพี่หนึ่งปีนะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรรูปร่างพอๆกันนะคะน้ำเงินได้เปรียบหนึ่งเซนติเมตรนะคะก็เป็นมวยมาจากศรีสะเกษการผ่านมวยสามสิบครั้งน้อยกว่านะเป็นมวยเข่า โดยอาชีพนะเข่ากับเข่าเจอกันนะคะวันนี้ก็รูปร่างช่วงชกเท่ากันนะคะทำการฟิตซ้อมที่ชห้าพยัคฆ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งกว่าที่หนึ่งร้อยสิบสี่ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะวันนี้ลดเวทลงมาชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะปกติเขาชกอยู่หนึ่งร้อยสิบสี่นะวันนี้ลดลงมาชกสองเวทนะคะ ก็ฉายาอีกฉายาหนึ่งก็สิงห์ดำเพชรหนองบัวหรือสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะเป็นมวยเข่าบู๊ดุดันเหลี่ยมเข่าหักแทงดีนะสู้แข็งแกร่งปลายเร่งได้นะมีหมัดศอกสลับกล้าแลกกล้าสวนนะคะก็คนนึงเป็น เข่าเข่าแบบครบเครื่องเข่าหลากหลายนะเข่าเข่าฝีมืออีกคนนึงเป็นเข่าดุดันเดินเปิดเดินทำก็มีหมัดศอกแรง หนูมองว่ามวยเข่าฝีมือปะทะกับมวยเข่าดุดันเดินเปิดเดินทำนะคะใครจะอยู่ใครจะไปนะคะคู่นี้นะหนูว่ามองง่ายๆนะคะ ก็เคยแพ้คะแนนทันเทพสอสมหมายมาที่ ศึกพันธมิตรช่วงที่สองเมื่อเดือนหนึ่งนะคะแล้วก็มาเดือนสามปีหกเจ็ดมาชนะคะแนนพายงามสอนฤมลนะที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดเดือนสี่ปีหกเจ็ดก็มาแพ้คะแนนเจ้าพญาไฟตอแย้มสวนนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะก็ฟอร์ม ฟอร์มไม่ค่อยสวยงามนะคะแต่ว่าเป็นนักชกที่แบบ มืออาชีพอะดูเหมือนเขาหน้าอ่อนนะเหมือนเขาเป็นนักชกประมาณอายุสิบห้าสิบหกนะจริงๆเขาอายุสิบแปดปีนะรูปร่างช่วงชกนะมวยคู่นี้นะได้เปรียบกันแค่หนึ่งเซนนะมุมน้ำเงินสูงกว่ามุมแดงหนึ่งเซนปกตินะมุมแดงชกกับใครจะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะ วันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปะทะกันนะคนนึงเป็นมวยเข่าฝีมืออีกคนนึงเป็นมวยเข่าดุดันนะมีหมัดศอกออกได้ตลอด ก็คู่นี้ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะมวยเข่าฝีมือส่วนใหญ่จะแพ้ทางมวยเข่าดุดันนะคะมีหมัดศอกออกได้ตลอด ก็ชอบไปก่อนสืบก่อนช่าง ชอบไปก่อน หาเจาะข้อมูลนะคะชอบไปที่สิงห์ดำนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธงค่ะ คู่ที่สามรองคู่เอกนะคะเวนอมลักกี้บันเทิงเจอกับเชิงเอก กำนันจิรวัฒน์นะคะคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ค่ะมุมแดงนะก็เป็นเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงนะคะก็คุณหน้าคุณตาดีนะก็ แชมป์ปูนเสือที่สองของปูนเสือปีนี้นะคะเป็นนักชกอายุสิบแปดปีนะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะการผ่านมวยเจ็ดสิบครั้งนะคะเป็นมวยซ้ายมือฝีมือนะคะทำการฟิตซ้อมที่เกียรติเพชรนะคะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลเวทที่น้องชกเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะเจ้าประตักมงคลลักกี้บันเทิงหรือเจ้าประตักมงคลปากบางค้าข้าวนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันกับเจ้า เวนอมลักกี้บันเทิงนะคะก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในดีนะปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันไปแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเชิงดีนะคะเก๋าเกม
ก็ ฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะ ก็มองว่าลูกเล่นเยอะดีนะคะสามฟอร์มล่าสุดของน้องนะคะ ก็เคย เสมอกับพรพิทักษ์ นครสามมิตรแท็กเตอร์นะที่มวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือนสิบเอ็ดปีหกเดือนสิบสองปีหกก็มาชนะคะแนนพรพิทักษ์นครสามมิตรแท็กเตอร์นะที่มวยไทยเจ็ดสีล่าสุดเดือนสามปีหกเจ็ดนะก็มาแพ้น็อกยกสองให้กับโรบินฮูด เอฟ เอ กรุ๊ปนะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะก็หลังจากที่ได้ที่สองของมวยรอบปูนเสือนะฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆมานะหลังจากที่แพ้ก้องภพมาก็แพ้มาตลอดนะแพ้น็อก เกาะเต่ายกสี่แล้วก็มาเสมอกับพรพิทักษ์นะคะหนูก็มองว่า เอาพรพิทักษ์มาประกบก็เอามาให้น้องแจ้งเกิดนะคะลูกรักหนูนะคะ <laughs> พรพิทักษ์นะคะก็เลยไม่ได้เกิดสักทีนะคะ <laughs> ก็เหลี่ยมเชิงดีนะเป็นนักชกรูปรูปร่างหน้าตาช่วงชกดีนะคะ เก๋าเกมก็ลูกเล่นเยอะดีนะคะมีเหลี่ยมถีบดีนะคะนอกได้ในดี เดินได้ถอยเป็นนะคะก็ฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะแต่เวลาโดนหนักๆก็ ยังไม่รู้นะคะว่าน้อง น้องทนได้หรือน้องโดนหนักๆแล้วน้องทนไม่ได้นะเพราะว่า หลังๆมานะน้องก็เจอแต่แบบนักชกแบบ หนักๆมาอย่างเกาะเต่าแบบนี้นะคะก็ยัง ยังไม่แน่ไม่นอนนะคะว่าน้องเจอเจ็บๆแล้วน้องทนได้หรือเปล่านะวันนี้ก็น่าจะมาแย่งกันเกิดนะเชิงเอกศิษย์กำนันธีรวัฒน์นะคะ ก็น่าจะ คู่นี้นะคะน่าจะให้มาเกิดทั้งคู่นะคะแย่งกันเกิดนะคะก็เจ้าเชิงเอกนะหลังจาก ก่อนเกมนี้นะก็มาเจอกับพรพิทักษ์นะมองว่าเกมนี้แพ้กระดูกกันนะคะ ก็ วงนอกเป็นมวยเข่านะคะ กระดูกการผ่านมวยน่าจะดีนะเพราะว่าหายไปนานเพิ่งกลับมาโชว์ไว้สี่ไฟก็ไร้พ่ายก็มาเจอพรพิทักษ์อีกรอบแล้วนะก็เลื่อนขั้นขึ้นมาตอนนี้มาชกช่องเจ็ดคู่สามแล้วนะประกบกับเจ้าเวนอมนะอยู่ที่เวนอมแล้วนะว่าจะ ผ่านได้หรือเปล่านะแต่มองว่าเวนอมน่าจะผ่านได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะแพ้ มวยที่แบบ มีลูกสู้ลูกชนแบบมีหมัดหนักแรงหรือมีศอกอันตรายหรือมีลูกเตะอย่างเงี้ยเขาจะแพ้มวยแบบนั้นนะคะถ้ามวยฝีมือมวยเข่าเขาไม่แพ้นะ เจ้าเชิงเอกนะเป็นนักชกอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากสิงหนครจังหวัดสงขลานะการผ่านมวยดีนะคะหนึ่งร้อยครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะ ก็เข่าในเหนียวหนึบหนับเลยนะทำการฟิตซ้อมที่ศิษย์หนุ่มน้อยจังหวัดภูเก็ตนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดกิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะ ก็เจ้าเดชพาคินกำนันจีรวัฒน์หรือเจ้าเชิงเอก กำนันจีรวัฒน์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะเป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่อง ก็เตะขาเจาะยางนะต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะ ก็ขวางหน้าเข่าในเหนียวหนึบหนับนะคะก็ ก็มองว่าวงในดีนะ เขาไม่มีลำหนักลำโค่นแบบวินาทีทองให้พิชิตนะก็น่าจะเป็นงานไม่ยากสำหรับเจ้าเวนอมนะส่วนใหญ่เจ้าเวนอมจะจะไม่ชอบมวยที่แบบมีหมัดศอกอันตรายหรือมีลูกเตะ
หนักๆนะคะ เขาก็ส่วนใหญ่เขาแพ้มวยประมาณนั้นมานะคะ ก็สามฟอร์มล่าสุดนะคะ ก็หลังจากที่หายไปนะคะ ก็มาฉายไว้เดือนเจ็ดปีหกนะ ก็มาชนะคะแนนชนะศึกปอศัก ดามาที่ศึกสิงห์ปตอง แล้วก็เดือนสิบปีหกนะ มาชนะคะแนนเผด็จศึกออโต้อาวัน เดือนสิบสองปีหกก็มาชนะคะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกต แล้วก็เดือนสามปีหกเจ็ดมาชนะคะแนนพรพิทักษ์ นครสามิตรแท็กเตอร์นะคะ
ก็น่าจะเป็นมวยสร้างนะคะ เพราะว่าขึ้นชั้นมาเร็วเหมือนกันหายไปนาน แล้วก็เพิ่มชั้นมาเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับชนะมาเรื่อยๆ ก็ประกบให้เจอมวยที่ยังไม่แข็งเท่าไหร่นะคะ วันนี้เจองานหนักนะ เจอเวนอมนะ เวนอมก็ไม่น่าจะกลัวมวยทรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะกลัวมวยดุดันนะ คู่นี้เอาชอบไปก่อน ชอบไปที่มุมแดงอะชอบไปที่เวนอมจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่ที่สี่นะคะคู่เอกของรายการ เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่เจอกับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์มุมแดงก็เป็นนักชก ชื่อเจ้าเพชรน้ำงามนะคะวีเคเขาใหญ่นะ แต่เห็นนามสกุลในข้อมูลนะ เป็น พี เค แสนชัยไม่แน่ใจว่าเสี่ยแขกซื้อมาหรือยังนะคะ เพราะว่าเคยได้ยินข่าวว่าเสี่ยแขกชอบนักชกคนนี้มากนะ แบบติดตามเจ้าเพชรน้ำงามมานานแล้วนะคะ น่าจะน่าจะได้ตัวไปที่ พี เค แล้วมั้งเนี่ยสงสัยได้เป็นมวยของเสี่ยแขกแล้วมั้งนะคะ เพราะว่าในข้อมูลเขียนว่าเพชรน้ำงาม พี เค แสนชัยนะคะเป็นนักชกอายุ ยี่สิบสาม ปีนะส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยมาจากขอนแก่นการผ่านมวย เก้าสิบ ครั้งนะ เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือทำการฟิตซ้อมที่เกียรติพันธมิตรจังหวัดขอนแก่นนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบ กิโลเวทที่ชกนกเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะคะ ก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องค้ำแทงแรงดีนะคะบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงหนักแรงทุกลูกนะ เหลี่ยมเชิงดีฉลาด รูปร่างช่วงชกดีนะคะ ก็เหมือนมวยเงินแสนนะคะ ก็ดูโหงวเฮ้งแล้ว ก็เป็นมวยฝีมือ เป็นมวยรูปร่างดี เป็นมวยที่แบบดูดีทุกอิริยาบถนะคะ มวยเงินแสนน่าจะเป็นมวยของเสี่ยแขกแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นนามสกุลแล้วนะคะ ก็สามไฟต์ล่าสุดนะ เคยชนะน็อกยกสี่เจ้าเอกลักษณ์สอสมหมายที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือนสิบสองปีหกหกเดือนสามปีหกเจ็ดก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าเมฆพลันชัยที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะ ล่าสุดเดือนสี่ปีหกเจ็ดก็มาแพ้ยอดทองไทยสอสมหมายที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีนะ หนูก็มองว่าไม่เสียของแล้วถ้าแพ้แพ้ชนะกันที่มวยวันนะ เพราะของมันโดนกันได้นะ ใครเผลอคนนั้นโดนนะคะ มีโอกาสหล่นร่วงทุกคนนะคะ ไม่ว่าเก่งหรือไม่เก่ง หนูจะไล่ฟอร์มปีที่ผ่านมานะ ก็เดือนสองปีหกนะ ก็เคยชนะคะแนน ก็เคยแพ้
ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะที่ศึกท่อน้ำไทยนะเดือนสามปีหกก็มาชนะคะแนนสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี แล้วก็เดือนเจ็ดปีหกนะก็มาชนะคะแนนเมาขี่พุ่มพันม่วงที่ศึกท่อน้ำไทยนะจากนั้นมาก็ ฉายแสงไว้สวยงามนะชนะรวดนะคะก็เป็นนักชกคนหนึ่งที่รูปร่างทรุดทรงเป็นมวย ฝีมือคนหนึ่งนะที่ชกแล้วติดตลาดนะก็เก่ง วันนี้เจอกับมวยเก่งเหมือนกันนะคะเจ้าแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันนะคู่นี้น่าดูมากๆเลยนะหนูมองว่าไม่รู้จะออกใครนะคะก็เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสาม ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอุบลราชธานีการผ่านมวย หกสิบ ครั้งนะเป็นมวยเข่าเหนียวหนึบหนับเลยนะคะก็ทำการฟิตซ้อมที่สจารุวรรณศรีสะเกษน้ำหนักปล่อยๆที่ หกสิบสอง กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์นะคะเจ้าเพชรเล็กลิขิตรถยกนะคะหรือเจ้าแก้วฟ้าน้อยอสกาวรัตน์นะคะก็เป็นนักชก คนเดียวกันนะเพิ่งจะได้แชมป์มวยรอบมาหมาดๆนะคะก็ชนะเจ้า อะไรนะเจ้าอะไรวะ เจ้าอะไรนะหนูลืมชื่อแล้วอ่ะก็แบบว่า สมศักดิ์ศรีมากนะได้แชมป์มวยรอบไปหมาดๆนะเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าแทงเตะต่อยแรงปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ เก่งกับเก่งเจอกันนะคะวันนี้ สามฟอร์มล่าสุดอ๋อเคยชนะเจ้าสมิงแดงวอจักรวุฒิมานะวันนั้นหักปากกาเซียนไปเลยนะคะชนะได้นับยกสี่มั้งวันนั้นก็สู้กันอย่างแบบสมศักดิ์ศรีนะคะสามไฟล่าสุดเคยชนะน็อกยกสี่เจ้านพเดชชห้าพยัคฆ์ที่ศึกท่อน้ำไทยเดือนสิบเอ็ดนะคะปีหกมาเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดก็มาชนะคะแนน เพชรเก้าล้านสิงห์มาวินที่ศึกท่อน้ำไทยและล่าสุดเดือนสองปีหกเจ็ดก็มาชนะสมิงแดงวอจักรวุฒินะได้แชมป์มวยรอบ ไปครองนะคะ คู่นี้นะคะก็ชอบไปก่อน สืบก่อนอะไรเลยนะคะชอบในคืนนี้นะยังไม่เอาจริงนะชอบไปที่มุมแดงเจ้า เพชรน้ำงามนะคะวีเคเขาใหญ่ หรือเพชรน้ำงามพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะคะเป็นมวยเสียแขกแล้วนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะค่ะฟันธง
ชอบก่อนสืบนะคะมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคู่ที่หนึ่งออกชอบไปที่ชายสี่โชติบางแสนนะคะจะชนะปานดำส่วนคู่สองชอบไปที่เจ้าสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์นะ และคู่สามชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงนะ และคู่สี่ชอบไปที่เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ค่ะก็ ครั้งนี้ไม่เอาจริงนะชอบครั้งที่หนึ่งค่ะเดี๋ยวขอสืบขอ วิเคราะห์คิด ทบทวนดูใหม่อีกรอบแบบแบบจริงจังแบบดีๆก่อนนะคะแล้ววันเสาร์คือวันเสาร์หนูจะมาฟันธงให้ฟังค่ะคืนนี้ก็ลาไปก่อนนะคะดึกแล้วนะคะสำหรับทีเด็ดเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะก็ชนะสองคู่นะก็ คิดว่าน่าจะหวานเจี๊ยบกันทั้งทั้งสองคู่นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับหนูก็เป็นไข้จะอาทิตย์นึงแล้วนะคะยังไม่หายเลยนะคะ พรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าจะตื่นมาทำมวยทันหรือเปล่านะคะแต่วันนี้ก็ สบายใจแล้วทำทีเด็ดเจ็ดสี ชอบครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ